นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง สื่อวิญญาณสื่อหัวใจแต่งโดย Anutta ตอนที่ 5 อลิสายังคงดำเนินชีวิตของตนเองไปเรื่อยๆ แม้ภายในใจลึกๆยังคงมีภาพของชายนิรนาม แต่หล่อเข้มอยู่ในใจเสมอ ใช่ละ เธอเชื่อว่าเธอจะต้องได้พบเจออธิชัยอีกแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าจะได้พบกับเขาในลักษณะไหน แต่จะมาแบบไหนก็ไม่สำคัญ เท่าชายชุดขาวหนวดเครายาวที่ยังคอยมายืนมองเธออยู่เป็นระยะ สาวน้อยมักก้มศีรษะให้กับคุณปู่ที่เธอไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไร และท่านก็ยังคงยิ้มให้เธออยู่เสมอ ราวกับว่าท่านยังคอยมาแอบดูเธอ เพื่อทำหน้าที่แทนผู้ชายหน้าคมเข้มคนนั้น อลิสานั่งก้มหน้าก้มตาทำงาน ในโน้ตบุ๊กที่ข้างอาคารเรียนรอเพื่อนที่กำลังจะตามมาสมทบ แต่ก็มองจุกกับแกละที่แวะมากินขนมที่เธอวางอยู่บนโต๊ะคู่กับกระเป๋าเป้ของเธอ แต่ยังไม่ทันไรก็มีแขกไม่ได้รับเชิญมานั่งอยู่ข้างๆเธอจนได้ เมื่อดวงตาเรียวมองสบกับดวงตาสีสนิมเหล็ก แก้มของเธอถึงกับแดงระเรื่ออย่างไม่ได้ตั้งใจ สบายดีไหม เธอมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง เพราะกลัวว่าการมาของเขาจะนำเอาพวกที่เธอไม่อยากเจอให้ตามมาด้วย ฉันมาคนเดียวน่ะ เขาบอกแล้วหัวเราะเบาๆ แล้วคุณมาทำไมล่ะ เขาเอียงตัวพิงโต๊ะ นั่งไขว่ห้างดูเท่ ผิดกับตัวยาวๆ แต่ไม่ได้ดูเก้งก้าง เพราะร่างกายของเขาดูกำยำแบบคนที่ออกกำลังกาย และ กินโปรตีนเวย์อยู่เป็นนิจ มาหาเธอน่ะสิ พอเขาพูด สาวน้อยจึงยกนิ้วชี้ตัวเอง มาหาฉันเนี่ยนะ เขาเลิกคิ้ว ไม่ได้หรือไง ได้ แต่คิดถึงผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวแรงๆ ชอบทาเล็บสีเข้มๆมากกว่า ท่าทางเธอจะหวงคุณน่าดู บางทีฉันก็ยังไม่อยากจะถูกฉีกอกก่อนวัยอันควรหรอกนะ เขาทำเสียงจิจ๊ะในลำคอประหนึ่งไม่พอใจ ที่เธอชักจะรู้เรื่องของเขาไปซะหมดแบบนี้ เซ็กซี่ เขาเรียกผู้หญิงของเขาคู่นอนที่มักจะแวะไปหากันเสมอแบบนั้น ความจริงเขาไม่ได้ไปหาเจ้าหล่อนมานานมาก เพราะดูเหมือนเจ้าหล่อนจะมีอาเซียเลี้ยงไปแล้ว มีเรื่องไหนบ้างที่เธอไม่รู้เกี่ยวกับฉัน เธอถอนหายใจเฮือกหนึ่ง ก็ ที่คุณ จูบ แล้วก็ตอนที่จู่ๆคุณก็มาหานี่แหละ เธอพูดเรื่อยๆเหมือนพูดเรื่องดินฟ้าอากาศแต่แก้มแดงนิดๆตอนที่พูดเรื่องจูบ เพราะลิขิตกำหนดมาแบบนั้นให้เธอกับเขามีชะตาที่ต้องกัน จะกลับหรือยัง ทำไมล่ะ จะไปส่ง เธอขมวดคิ้ว จ้องเขางงๆมาหาแค่จะพาไปส่งเองเหรอ คราวนี้เป็นเขาเองที่หาลิ้นตัวเองไม่เจอ จะบอกยังไงดีล่ะ ว่าเขาสนใจเธอ เพราะตั้งแต่วันที่ได้เจอกัน กระทั่งถึงวันนี้ เขายังไม่ ลดละความคิดถึงที่มีต่อเธอได้ แม้จะคอยบอกตัวเองอยู่เสมอว่าเธอยังเด็ก แต่เขาก็ยังอยากสานสัมพันธ์ ไม่ได้คิดเรื่องใต้สะดือ อย่างที่เขาคิดกับคนอื่นๆ มาขอให้ช่วย เขาโกหกคำโต ช่วยยังไงคะ เธอถามเขา อย่างสนใจหันไปมองข้างๆเขาที่เห็นจุกกับแกละ ก็เท้าคางมองเขาท่าทางสนใจเช่นกัน เธอมองอย่างหงุดหงิดที่ดูเด็กสองเด็กซนอยากจะรู้อยากจะเห็นเกินเด็กเกินไปแล้ว แต่เขาไม่เห็นอย่างที่เธอเห็นนี่นา เรื่องอย่างนี้มันพูดได้ที่ไหน เธอเห็นจริงไปกับเขา แม้จะเกิดคำถามในใจ แต่ฉันนัดเพื่อนไว้ก่อนแล้วนี่คะ ว่าจะไปกินชาบูกันน่ะ เธอบอกเขาและทำให้เขาอึ้ง โดยเฉพาะเมื่อเห็นเพื่อนของเธออีก4คน ที่ชักแถวกันเข้ามาหาอลิสา แล้วมองหนุ่มโตๆหน้าเข้มอย่างสงสัย นี่เพื่อนของฉันค่ะ พลอยพุธต้นเดี่ยว ทั้งสี่คนยกมือไหว้อาทิชัยที่ดูโตกว่ามาก นี่คุณตุ้ย เขา พอมาถึงตรงนี้เธอก็ไม่รู้จะแนะนำว่าเขาเป็นอะไรกับเธอแน่ แต่เป็นเขาเองที่พูดขึ้นมา เป็นแฟนกำลังมาขายขนมจีบให้หยก คำพูดของเขาฟังดูห้วนๆ เพราะไม่ค่อยพอใจ ที่เธอมีเพื่อนผู้ชาย เพื่อนผู้ชายของเธอและเขาก็ดันดูออกว่าไอ้สามคนเนี่ย มันอยากจีบ หรืออาจจะเคยจีบอลิสา ผู้ชายมักมองกันออก อาการห่วงของเขาก็เลยแสดงออกอย่างชัดเจน เอ๊ะ ยังไงนะ เป็นแฟนแต่กำลังจะขายขนมจีบนี่นะ พุธปากยื่น ปากไวใจถึงเอ่ยขัดอย่างไม่พอใจนัก จนอลิสลาและพลอยได้แต่อ้าปากค้าง เพราะไม่คิดว่าพุธจะกล้าต่อก่อน กับชายร่างกำยำที่ดูน่าเกรงขามแถมยังโตกว่ามาก ก็แปลว่าฉันไม่ชอบให้แกมายุ่งกับหยก เป็นเพื่อนน่ะได้แต่ห้ามขายขนมจีบนะโว้ย เข้าใจยากตรงไหน คนที่เหลือจึงได้แต่อ้าปากค้าง ส่วนพุทธเองก็จ้องกลับอย่างเอาเรื่องเช่นกัน ใครๆต่างก็รู้ว่า พุทธ เป็นคนแรกที่เข้าหาอลิสาก่อนใคร แต่เป็นอลิสาเองที่ออกปากปฏิเสธตั้งแต่แรกเช่นกัน เมื่อเห็นอีกฝ่ายเข้าหาโดยหวังจะเคลม แต่เธอไม่จำเป็นต้องใช้ตาที่สามก็มองออกว่า อีกฝ่ายคงเห็นเธอเป็นคนง่ายๆ เรื่องเพศรสเธอจึงตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม ด้วยการเอ่ยตัดบท ความสัมพันธ์ พุทธเรารู้นะว่าตัวคิด อะไรจะทำอะไร แต่ถ้าคิดจะคบกับเราก็ล้มเลิกเรื่องที่จะเคลมเราเถอะ เราไม่ชอบที่นายทำแบบนี้ แต่จะยอมได้ในฐานะของเพื่อนเท่านั้น ไม่อย่างนั้นก็เดินกันคนละทาง พุทธ ถึงได้ยอมถอย เพราะไม่ว่าเขาจะพยายามดึงดันแค่ไหน อลิสาก็จะยังยืนยันคำเดิมเช่นกัน และเมื่อใดที่เขาพยายามจะพัฒนาความสัมพันธ์ อลิสาก็เลือกที่จะถอยไปเองและไม่พูดกับเขาจนเขาต้องตามงอนง้อ ต่อมาก็เลยเลือกที่จะเป็นเพื่อนมากกว่า เดี่ยวและต้น ก็เคยทำแบบเดียวกัน ก็เห็นทีจะเป็นแบบนั้นด้วย อลิสามองเขาอย่างไม่ค่อยพอใจนัก เพราะท่าทางของเขาดูเหมือนจะเป็นนักเลงมากกว่าจะเป็นตำรวจ เธอแก้มแดงเรื่อเมื่อเห็นเพื่อนกับอธิชัยจ้องตากันชนิด ไม่มีใครยอมใคร คุณจะไปกินชาบูกับเราหรือเปล่าคะ เธอเอ่ยถามเขาเพื่อขัดการกระทำทุกอย่าง เขาหันมายิ้มหวานให้เธอ กินสิ ร้านไหน วันนี้ฉันว่าง บอกแล้วก็พาเธอกับพลอยขึ้นรถไปด้วยกัน เขาขับฟอร์จูเนอร์สีเลือดหมู เมื่อบอกพิกัดร้านก็ไปนั่งทานกันที่ร้านตามนัด สามหนุ่มตามมาด้วยรถของเดี่ยว เขามีรถเก๋งมาเรียนด้วยเพราะบ้านค่อนข้างมีฐานะ พอเขาดูไม่ลงรอย พวกเขาดูไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ แต่ก็ดันเข้ากันได้ดี เมื่อได้พูดหลายๆเรื่องอย่างเช่นฟุตบอล แต่ละคนก็มีทีมที่ชอบต่างกันไป พลอยค่อนข้างชอบหนุ่มหน้าเข้ม ในขณะที่อลิสายังไม่กล้าพูดอะไรเรื่องของเขามากนัก รวมถึงยังข้องใจด้วยที่เขาขอให้เธอช่วย แล้วเขาต้องการจะให้เธอช่วยเรื่องอะไรล่ะ อธิชัยแวะส่งพลอยที่ทางขึ้น BTS ส่วนเธอหันไปหาเขาเพื่อถามเรื่องที่เธออยากรู้ สรุปว่าคุณอยากให้ฉันช่วยเรื่องอะไรหรอคะ เขาหันมามองเธอนิดหน่อยก่อนจะมองถนนอย่างมีสมาธิ ไม่มีหรอก แค่หาเรื่องมาหาน่ะ เธอเอียงคอมองเขาอย่างไม่ค่อยเข้าใจ ก่อนจะคิดออก เรื่องที่เขาบอกกับเพื่อนๆของเธอว่าเขามาขายขนมจีบ หรือว่าเขาตั้งใจมาจีบเธอจริงๆกันละเนี่ย คราวนี้สาวน้อยได้แต่แก้มแดง เอาจริงเหรอ เกิดมาก็เพิ่งเคยเขินสุดๆก็คราวนี้แหละ จบแล้วนะคะ ตอนที่ 5 เนอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ต่อจะได้มีแรงกำลังใจที่จะเขียนนิยายต่อเนาะ เราก็จะได้มีเงินเดือนด้วยนะคะ ต่อฝากด้วยเนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ